เอาละฮะ หลังจากที่พวกเรารอกันมาอย่างยาวนาน ในตอนนี้คุณ dafuqboom ได้ลงคลิป Skibidi Toilet ตอนที่ เจ็ดสิบ part สามมาเป็นที่เรียบร้อย และต้องขอบอกเลยว่าคลิปมันยาวถึง หก นาทีกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นผมยังขอยกให้เป็นตอนที่ปลอดพังมากที่สุดอีกด้วย และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า ในตอนที่ เจ็ดสิบ part สามมีอะไรบ้าง เปิดฉากมาจะเป็นฉากต่อจากตอนเดิม ที่ตัวของพี่คิริโตะเอาอุปกรณ์ของ Blue Suit Cameraman ไปใช้ครับ และเราจะได้เห็นว่าตัวของ Black Speaker Man ก็จะมีอาวุธพร้อมเลยครับ ทั้งหอกทั้งมีด ซึ่งมันเป็นของที่ Black Speaker Man เอามาจากห้องในตอนที่แล้วนั่นเองครับ โดยที่เราจะได้เห็นเอก Skibidi Toilet อยู่ข้างหลังเจ้าคอ Skibidi Toilet อีกด้วย ซึ่งตัวของพี่คิริโตะกับ Black Speaker Man ก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางไปต่อ โดยที่ระหว่างนั้นก็จะมีเสียงทุบประตูจากพวก Skibidi Toilet จากห้องก่อนหน้าด้วยครับ และเมื่อเขามาถึงหน้าห้องห้องหนึ่งก็จะมีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งเดินผ่านไป พร้อมกับที่ประตูจากห้องนั้นก็จะเปิดพอดีครับ และพอเปิดมาเราจะได้เห็นตัวของ Skibidi Toilet ที่ออกมา แต่ว่าเราจะเห็นว่าสัญญาณกล้องกับการบันทึกภาพและการส่งสัญญาณ ของตัวพี่คิริโตะนั้นได้โดนตัดขาดไป และในตอนนี้ตัวของพี่คิริโตะก็ได้โปร่งใสเหมือนกับหายตัวได้ครับ ซึ่งพี่คิริโตะของเราเองก็งงเหมือนกันครับว่า ตัวของเขามาอยู่ในสภาพนี้ได้อย่างไร และไม่ใช่แค่ตัวของพี่คิริโตะนะครับ ตัวของ Black Speaker Man เองก็หายตัวไปด้วย แต่ดูเหมือนว่าตัวของ Black Speaker Man จะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่กับการหายตัวในครั้งนี้ครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าทำไมเหมือนกัน และใช่ครับ คนที่ทำให้พี่คิริโตะของเราหยุดหายตัวได้ มันเป็นฝาแฝดสูทเขียวนั่นเอง เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยทำให้เรารู้แล้วครับว่าที่ผ่านมา cameraman สูทเขียว ไม่เคยตายจากเจ้าไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet เลยครับ แล้วเราเห็นพวกเขาในลิฟต์ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นหายตัวแอบมานั่นเอง ตัวของ Black Speaker Man ก็ได้ส่งคลื่นเสียง และได้เรียกพี่คิริโตะให้เข้าไปต่อ เอาจริงๆผมแอบสงสัยเหมือนกันว่าทำไม Black Speaker Man ถึงไม่แปลกใจกับการหายตัวอะไรเลย หรือว่าที่พี่ Black Speaker Man ปิดประตูฆ่าสูทเขียวทั้งสองคน เพราะเขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าครับว่า พวกสูทเขียวจะไม่ตาย เอาสูททันใดนั้นตัวของคิริโตะกับ Black Speaker Man ก็จะเดินทางเข้าไปต่อครับทำให้ในห้องนั้นประตูเริ่มปิดลง ตัวของพี่คิริโตะของเราก็ได้ใช้รีโมทเปิดประตูอีกที เพื่อให้ประตูมันเปิดขึ้นมาครับ และใช่ฮะ พอเข้าไปในห้องนั้นเท่านั้นแหละ เราก็จะได้เจอกับวิดีโอของ Secret Agent ที่กำลังคุยกับปู่วิทย์อยู่ครับ หรือไม่ก็ดูวิดีโอของ Secret Agent อยู่ โดยที่เสียงมันฟังไม่ชัดเลย แต่ประโยคสุดท้ายคือ Goodbye ลาก่อนนั่นเองครับ
Goodbye.
หลังจากที่พูด Goodbye จบ ตัวของวิดีโอก็ได้หายไป และปู่วิทย์ก็จะหันมาขำไปหนึ่งที โดยที่ระหว่างนี้ตัวของกล้องก็จะใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ แสดงว่า Secret Agent ไม่อยากให้เรารู้เกี่ยวกับการมีตัวตนของเขาเลย แต่แล้วข้างหลังตัวของพี่คิริโตะของเรา ก็จะมีตัวของ Skibidi Toilet ที่เดินผ่านหน้าพี่คิริโตะไปก่อนหน้านี้หันกลับมาครับ พี่คิริโตะก็เลยต้องปิดประตูซะเลย และแถมเจ้า Skibidi Toilet มันยิงลำแสงสวนมาด้วย แต่พี่คิริโตะของเราก็สามารถถอยหลบออกไปได้ครับ ปู่วิทย์เห็นแบบนั้นก็เลยสั่งใช้อุปกรณ์ blaster เล็งใส่พี่คิริโตะครับ แต่พี่คิริโตะของเราก็ใช้รีโมทสกัดมันเอาไว้ได้ แต่ปืน blaster อีกข้างหนึ่งก็ยิงใส่พี่คิริโตะเขาอย่างจังครับ แต่พี่คิริโตะของเราก็สามารถหลบไปได้ ก่อนที่ใช้อุปกรณ์หยุดปืน blaster ไปได้ คราวนี้ปู่วิทย์คิดจะหนีผ่านประตู ก็โดนพี่คิริโตะของเราใช้อุปกรณ์ปิดประตูไปได้ครับ คราวนี้ปู่วิทย์เลยพยายามจะวาร์ปหนีแทน แต่ก็โดนหยุดเอาไว้ได้อีก คราวนี้พี่คิริโตะก็เลยกวักมือท้าทาย เข้ามาเลยไอ้แก ปู่วิทย์ก็เลยบินเข้ามาหาพี่คิริโตะพร้อมกับเรียกปืน blaster มาจากที่หลังครับ แต่พี่คิริโตะของเราสามารถบินหลบไปได้ ก่อนจะมีหอกจากแบ็กสปีกเกอร์แมนลอยมาแทงหัวของปู่วิทย์เข้าอย่างจัง คราวนี้แบ็กสปีกเกอร์แมนก็พยายามจะบินเข้ามาจวกตัวของปู่วิทย์ครับ แต่ทว่าปู่วิทย์ก็กันเอาไว้ได้ พี่คิริโตะเห็นจังหวะนี้ก็เลยบินไปหาปู่วิทย์แต่ก็โดนกรงเล็บของปู่วิทย์หวดกระเด็นออกมาเลยครับ และคราวนี้แบ็กสปีกเกอร์แมนก็จะโดนจับแยกส่วน ก่อนที่จะโดนโยนทิ้งไป น้อยไอ้เศษเล็กนี่ โดยที่หากเราสังเกตดีๆ มีดที่แบ็กสปีกเกอร์แมนถือไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้จะไม่อยู่ที่ในมือเลยครับ แต่ไปปักอยู่ที่หน้าของปู่วิทย์แทน คราวนี้พี่คิริโตะของเราไม่รอช้าครับกระโดดไปพร้อมกับไม้ดูดซ่วมอย่างรวดเร็ว แต่ก็โดนจับเอาไว้ได้ แต่ทว่าตัวของแบ็กสปีกเกอร์แมนก็ได้บินมาพร้อมกับทำลายแว่นตาของปู่วิทย์พังไปเลยครับ และตามมาด้วยการโยนไม้ดูดซ่วมอัดตาปู่วิทย์เข้าอย่างจัง แต่ปู่วิทย์ก็ยังไม่ยอมแพ้ ปู่วิทย์ได้ยิงสวนด้วยปืน blaster ใส่พี่คิริโตะครับ พี่คิริโตะของเราก็เอาแขนมากันลำแสงเอาไว้ ก่อนที่จะตูม เรียกได้ว่าชิ้นส่วนถึงกับหลุดออกมาเลยครับ ก่อนที่ปู่วิทย์จะซ้ำแบ็กสปีกเกอร์แมนด้วยปืน blaster คราวนี้ตัวของปู่วิทย์ก็จะซ่อมตัววาร์ปด้วยอุปกรณ์ของพิสูจน์ฟ้าที่ได้มาจากพี่คิริโตะครับ แล้วพอซ่อมเสร็จก็โยนอุปกรณ์ทิ้งไป และได้พยายามวาร์ปออกไป แต่ทันใดนั้นก็ได้มี Large ที วี Man เข้ามาพร้อมกับพูดว่า My Technology หรือก็คือเทคโนโลยีของฉันนั่นเองครับ แสดงว่าทักษะควันวาร์ปไม่ใช่ของพวก Skibidi ตั้งแต่แรกสินะ แต่ด้วยเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีของกลุ่ม ที วี Man Large ที วี Man ก็เลยสามารถดูดควันวาร์ปของปู่วิทย์ไปได้ครับ ก่อนที่จะไปพูดถึง Large ที วี Man ต่อ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ อุปกรณ์ของ Secret Agent มันหายไปแล้วครับทั้งนั้นที่ปู่วิทย์โยนลงพื้นแท้ๆ โดยในบรรดากองเสริม นอกจากจะมีพวก cameraman แล้วนะครับ ยังมี Speakerman สุดเท่คนหนึ่งด้วย โอเคครับ กลับมาที่ Large ที วี Man ในรอบนี้ตัวของ Large ที วี Man จะโดนอัปเกรดมาครับ จากที่เมื่อก่อนหนวดของเขาจะประกอบไปด้วยจอทีวี แต่คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นลำโพงของพวก Speakerman แทนครับ เอาจริงๆตัวของ Large ที วี Man โดนอัปเกรดมาตั้งแต่ตอนที่ หกสิบเก้า แล้วนะฮะ แต่ตอนนั้นบอกตรงๆว่าไม่ได้สังเกตเลยครับ นอกจากนั้นสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คุณ dafuqboom ขอตั้งชื่อ Official ให้ Large ที วี Man ว่า Polycephaly แต่เพราะชื่อมันสะกดยากเกินฮะ แฟนๆ ก็เลยเรียกว่า Large ที วี Man ต่อไป และตัวของ Large ที วี Man ในร่างล่าสุด แฟนๆ ก็จะตั้งชื่อให้เขาว่า Speaker Polycephaly เรียกได้ว่าเรียกยากกว่าเดิมอีก เพราะงั้น Large ที วี Man ต่อไปนะ และในระหว่างตอนที่ปู่วิทย์แกโดนดูดพลังวาร์ป ปู่วิทย์แกก็หันหน้ามามองพี่คิริโตะด้วยครับ แหมเรียกได้ว่ามีเยื่อใยสุดๆ แต่แล้วเมื่อควันวาร์ปถูกดูดไปหมด มันก็ทำให้ปู่วิทย์วาร์ปไม่ได้อีกต่อไปครับ และเมื่อปู่วิทย์เห็นแบบนั้น ก็ได้เอาปืน blaster มายิงใส่ตัวของ Large ที วี Man แต่ Large ที วี Man ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่พอ Large ที วี Man ยังจู่โจมกลับได้ด้วย คราวนี้จะเป็นทักษะแบบเดียวกับที่ titan tv man ร่าง Cinema Man เคยใช้เลยฮะ คือปล่อยลำแสงไปพร้อมกับคลื่นเสียงครับ ปู่วิทย์ที่โดนเข้าไปอย่างจัง ก็ถึงกับกระเด็นไปโดนจอพังเลยครับ และในระหว่างนั้นพวก cameraman ก็จะยิงปืนใส่ปู่วิทย์อีกด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ปืนนี้มันกระจอกจริงๆ มีเหมือนไม่มีฮะ ระหว่างนั้นปู่วิทย์ก็ได้กดเครื่องมือของเขา เพื่อเปิดประตูลงไปข้างล่างครับ โดยที่เราจะเห็นว่าพี่คิริโตะน่าจะอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากๆ เพราะตัวของพี่แกเนี่ยไม่ลุกขึ้นไปไหนเลยลา ที วี แมนก็ได้ไปสอดส่องปู่วิทย์ว่าปู่วิทย์ลงไปทำอะไร แต่ก็เหมือนจะเห็นท่าไม่ดีครับ และได้บอกให้พันธมิตรที่ตามมาข้างหลังว่า fall back now หรือก็คือถอยเดี๋ยวนี้นั่นเองครับ และใช่ฮะ ปู่วิทย์ได้ใส่ตัวของเขาเข้าไปในส้วมหุ่นยนต์เรียบร้อยครับ มาถึงปู่วิทย์ก็ได้ยิงลำแสงที่รุนแรงจัดๆไปทางพวกที่ลา ที วี แมนอยู่ ต้องขอบอกเลยว่าและขณะที่ประตูหายไปเลยครับ ซึ่งพี่คิริโตะก็จะมองปู่วิทย์ก่อนที่จะสังเกตว่าทางประตูด้านหลังค่อยๆเปิดขึ้นมา พวกสาวๆคือมากันครบเลยครับ และแถมตัวของ Large Cameraman สุดเท่ที่เป็น Point of View ในตอนที่ เจ็ดสิบ part หนึ่งอีกด้วย ซึ่งพวกสาวๆก็จะนำร่องไปก่อน แอบบินเข้าไปข้างหลังครับ ส่วน Large Cameraman ก็จะเป็นตัวล่อให้ปู่วิทย์สนใจนั่นเอง ซึ่ง Large Cameraman ของเราก็เก่งมากๆเลยครับ เพราะว่าสามารถหลบลำแสงของปู่วิทย์ได้ทั้งหมดเลย แต่สุดท้ายก็โดนปู่วิทย์โจมตีเข้าซะได้ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะตุยเย่ไปเรียบร้อยครับ แล้วปู่วิทย์ก็จะหันมาหาตัวของพี่คิริโตะด้วยนะเออ พร้อมกับขำและยิ้มไปด้วย แต่ยังยิ้มได้ไม่เยอะเลยฮะ อยู่ดีๆก็เกิดอาการคลั่งด้วยความเจ็บปวดขึ้นมา ผมเลยอยากรู้จริงๆ ปู่วิทย์โดนสาวๆทำอะไรบ้าง แต่หลังจากนั้นอีกสักพักเราก็ได้รู้ครับว่าปู่วิทย์แกโดนสาวๆทำอะไร อย่างแรกเลยก็คือ ปู่วิทย์แกโดน ที วี Woman เอาแสงสีม่วงจากจอทีวีใส่เข้าที่หน้าครับ ซึ่งปู่วิทย์ก็สลัด ที วี Woman ออกไปได้พ้น ส่วน Speaker Woman ก็ได้เอามีดเสียบยับยับจนน้ำแดงพุ่งเลยฮะ แต่ไอที่ผมอยากรู้สุดๆก็คือ Black Camera Woman ของเราทำอะไรฟะ มองยากมากฮะ แต่สุดท้าย Black Camera Woman ก็โดนปู่วิทย์สลัดหลุดไปอยู่ดี ก่อนที่ Speaker Woman เองก็จะโดนสลัดหลุดไปเหมือนกันครับ คราวนี้ปู่วิทย์คือบาดเจ็บสาหัสสุดๆ พวกสาวๆก็ตั้งท่าพร้อม fight ต่อ ที วี Woman คือทำหน้าแบบโคตรสะใจเลย ส่วน Black Camera Woman ก็จะตั้งปืนที่เหมือนปืนพกครับ อ้อ หรือว่า Black Camera Woman น่าจะยิงอัดใส่ปู่วิทย์มั้งครับก่อนหน้านี้ ซึ่งปู่วิทย์ก็ได้ตัดสินใจที่จะหนีไปด้วยการออกไปข้างนอกจากข้างบนครับ แต่พอประตูข้างบนเปิดมาเท่านั้นแหละ อิฟอายไททันสามตัวรอรุมกระทืบอยู่ของจริง ปู่วิทย์ถึงกับร้องเลยฮะ พยายามจะบินหนีอีกครั้ง แต่ก็ถูก titan cameraman จับเอาไว้ได้ และก็ได้โดนเผาสด ก่อนที่จะส่งต่อปู่วิทย์ให้กับ titan tv man ครับ titan tv man ทำหน้าสุดหล่อจาก Roblox ฮะ ก่อนจะบีบปู่วิทย์แตกคามือ แล้วก็ส่งต่อให้ titan speakerman ครับ และดูเหมือน titan speakerman จะมีแค้นฝังหุ่นกับปู่วิทย์เยอะสุดครับ titan speakerman มองหน้าสักพัก ก่อนที่จะอัดคลื่นเสียงใส่ปู่วิทย์ก่อนที่จะทุบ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 บอกเลยว่าตุบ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 เอาซะผมเนี่ย ตอนแรกว่าจะนับนะครับ กลายเป็นว่านับไม่หมดจริงๆ ผมว่าน่าจะแค้นจัดๆจากการที่เอาปรสิตมาสิงพี่แกนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวทุบนานไปแล้วโว้ย แค้นขนาดไหนวะเนี่ย แต่บอกเลยว่านี่แหละสะใจที่สุดสำหรับที่ผมดูมา นี่คือหนี้แค้นสำหรับพวกพ้องพันธมิตร และ Speakerman ที่ต้องตายไป หลังจากปู่วิสสิ้นใจ พี่คิริโตะก็ได้ถอดเลนส์ออก ก่อนที่ลาร์ tv Man จะวาร์ปมา พร้อมกับสภาพที่บาดเจ็บอย่างหนักครับ และแน่ล่ะ โดนลำแสงจากปู่วิทไปขนาดนั้น แต่พี่แกมาพร้อมกับ cameraman ที่นั่งอยู่บนไหล่ซะด้วยนะ ซึ่งลาร์ tv Man ก็จะพูดครับว่า just a scratch หรือก็คือมันก็แค่รอยข่วนๆน่ะ หลังจากนั้นตัวของพี่คิริโตะก็จะคลานเอาตัวเองไปหา Black Speakerman ครับ เขาได้จับมือกับ Black Speakerman เอาไว้ Black Speakerman ก็จะจับมือพี่คิริโตะเอาไว้แน่นเลยฮะ ก่อนจะพูดอะไรสักอย่างแล้วก็ตุยไป ซึ่งในฉากนี้เราจะเห็นว่า ที วี Woman ทำหน้าร้องไห้เป็นครั้งแรกเลยครับ แล้วคราวนี้ตัวของกล้องของพี่คิริโตะของเราก็จะสั่น และถูกปิดกั้นการบันทึกและการส่งข้อมูลอีกครั้ง ซึ่งในเบื้องหน้าของเรา เราจะเห็นตัวของพี่สูทฟ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยครับ และได้หายตัวไป ก่อนที่สูทเขียวสองคนจะมาจับมือกัน และได้ส่งพี่คิริโตะไปหา Secret Agent ครับ ซึ่งในห้องของ Secret Agent ก็จะมีทั้งคอมพิวเตอร์ หัวกล้อง หัวลำโพง และจอทีวีครับ ซึ่งในจังหวะนี้ต้องกล่าวแล้วป้า คือถ้าฝั่งขวาคือพวกพันธมิตรที่มาหมดแล้ว และถ้าฝั่งซ้ายคือเผ่าที่ยังไม่มาละก็ ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะได้เห็นเผ่าคอมพิวเตอร์แมนในเร็วๆนี้นะฮะ เอาสูดตัวของ Secret Agent ก็จะพูดครับว่าทำได้ดีมาก ต้องขอบคุณนายจริงๆ เจ้านักวิทยาศาสตร์ก็ได้พ่ายแพ้ไป อย่างไรก็ตาม ภัยอันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกำลังมา ด้วยเหตุนี้ บางอย่างก็ต้องอยู่อย่างเป็นความลับ มันไม่มีหลักฐานอะไรเหลืออยู่เลย ยกเว้นเพียงอย่างเดียว ในการต่อสู้นี้ นายไม่รอด นายไม้ดูดซ่วม โดยในจังหวะที่ Secret Agent พูดอยู่ ตัวของ Cameraman ตัวหนึ่งก็จะเอา Floppy Disk มาให้ Secret Agent ด้วยครับ และเอาจริงๆ มันก็แอบทำให้เราอยากรู้เหมือนกันครับว่าใน Floppy Disk นั้นมีอะไร คงไม่ใช่ว่าเป็น memory ความจำของพี่คิริโตะที่ถูกแอบดึงเอาไปใช่ไหมครับ และใช่ครับ ถ้า Secret Agent พูดแบบนี้แล้ว พี่คิริโตะไม่น่ารอดแล้วฮะ พี่คิริโตะก็จะได้โดนส่งกลับไป คือผมคิดว่าน่าจะเหมือนหลุดนิมิตมั้งครับ ตัวของพี่คิริโตะของเราก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส และจอก็ได้เริ่มซ่า พร้อมกับมีประกายไฟออกมาจากตัวพี่คิริโตะครับ แล้วเราจะได้เห็นขวาบนมีเขียนว่า critical damage หรือก็คือความเสียหายขั้นสาหัส และ ที วี Woman ก็ทำหน้าเศร้าอีกแล้วรอบที่สองเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นหน้าที่แบบช็อกสุดๆ Camera Woman ก็จะมาดูอาการครับ แต่ ที วี Woman ก็ห้ามเอาไว้ และตัวของพี่คิริโตะก็จะหันหน้าไปมอง Titan Cameraman ก่อนจะกดไลค์ให้พร้อมกับข้อความที่เขียนขึ้นมาว่า กล้องได้โดนปิดตัวแล้ว โอเค ผมขอไปทำใจแป๊บหนึ่ง ผมขอตั้งทฤษฎีกาวๆหน่อยนะฮะ โดยที่ผมคิดว่าตัวของพี่คิริโตะจริงๆแล้วน่าจะรอดมั้งครับ แต่เพราะว่าตัวของ Secret Agent อยากฆ่าตัวของพี่คิริโตะครับ ตัวของพี่คิริโตะก็เลยตุยไป เพราะถ้าเราย้อนคำพูดของ Secret Agent ดีๆแล้ว ตัวของ Secret Agent จะบอกว่าไม่มีหลักฐานอะไรเหลือแล้ว ยกเว้นพี่คิริโตะใช่ไหมครับ ก็คือที่ Secret Agent จะสื่อก็คือ พวกพันธมิตรที่ได้รู้จักกับอุปกรณ์ลับที่ Secret Agent ส่งมาให้พี่สูทฟ้า จะต้องตุยเย่ทั้งหมดทุกคนครับ เพราะว่าตัวของ Astro Toilet นั้นเป็นภัยที่อันตรายอย่างมากกำลังมา และความลับที่ Secret Agent อยากจะปกปิดไว้มากที่สุดก็คือ เรื่องของตัวของ Secret Agent ที่พยายามช่วยเหลือพวกพันธมิตรอยู่อย่างลับๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่นับฝาแฝดสูทเขียวสองคน ที่จริงๆแล้วเป็นเด็กเส้น กับพี่สูทฟ้าลูกรัก ทุกคนที่ได้รู้จักกับอุปกรณ์นี้ ตุยเย่ทุกคนจริงๆครับ ไม่เหลือเลยสักคน และแน่นอนครับว่าตัวของ Secret Agent เองก็คงอยากที่จะฆ่าตัวของพี่คิริโตะทิ้งด้วยครับ เพื่อที่จะปิดปากเหตุการณ์ทุกอย่างนั่นเอง เพราะถ้าพี่คิริโตะรอดออกไป ยังไงซะ สิ่งที่คิริโตะได้เห็นได้รู้มา ก็จะต้องเอาไปบอกพวกพันธมิตรแน่นอนครับ แล้วพอพวกพันธมิตรรู้เกี่ยวกับ Secret Agent ตัวของ Secret Agent ก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายได้นั่นเอง เอาสูด ส่วนถัดมาที่ผมสงสัยก็คือตัวของ G-Man Skibidi Toilet จะเป็นอย่างไรต่อครับ หลังจากที่ตัวของปู่วิทย์ตายไป แต่หลังจากที่ Secret Agent ไม่พูดถึงเลย หรือว่าตัวของ G-Man Skibidi Toilet จะไม่แม้แต่อยู่ในสายตาของ Secret Agent ไหมครับเนี่ย และจุดสุดท้ายก็คือ ถ้า Secret Agent จะฆ่าปู่วิทย์อยู่แล้วทำไมถึงยังติดต่อกับปู่วิทย์อยู่ ซึ่งถ้าให้เดา มันก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า Secret Agent เคยทำงานร่วมกับปู่วิทย์นั่นเองครับ เอ้าวันนี้กาวโคตรเยอะเลยโว้ย สุด